ฮอตไลน์ ไทยแลนด์
ข่าวดีมีให้ดู สนับสนุนโดย ยู พี เอ บริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชน ข่าวดีมีให้ดูวันนี้เรามาร่วมการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยครั้งที่สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ อาคารสอง ชั้น แปด มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี โดยมีดอกเตอร์คณพจน์ นิจสิริพัฒน์ ประธานกรรมการคณะส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย เป็นประธานในการประชุม คุณบุญชัยจันทร์สมิทธมาศ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและเลขานุการ ชี้แจงเกี่ยวกับวาระต่างๆของการประชุมซึ่งมีผู้เข้าร่วมประชุมอาทิ ดร.วิชัยปิยวรรณวงศ์ คุณมัลลิกาแสนภักดี ดร.สฤษฎเกียรติแจ่มสมบูรณ์ ดร.ปัญจรัตน์มังกรกนก และ ดร.ปรีชาวุฒิกี่สิ้น ตามวาระดังนี้ วาระที่หนึ่ง แนะนำที่ปรึกษาคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี วาระที่สอง รับรองรายงานการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วาระที่สาม รายงานผลการลงพื้นที่ช่วยเหลือชุมชนผู้ประสบอัคคีภัย ซอยตากสิน ยี่สิบสาม วาระที่สี่ เรื่อง นำเสนอเพื่อทราบ วาระที่ห้าเรื่อง นำเสนอเพื่อพิจารณาและเรื่องอื่นๆ พร้อมทั้งประธานให้ผู้เข้าร่วมประชุม รับรองการประชุม และในช่วงท้ายเป็นการแสดงความยินดีกับคณะทำงานของคณะกิจการส่งเสริมที่ได้รับตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรี โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ยุวลักษณ์เวชวิทยาคลัง รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ขึ้นมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดี ให้กับดอกเตอร์สฤษฎเกียรติแจ่มสมบูรณ์ ที่ได้รับตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม คุณมัลลิกาแสนภักดีได้รับตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และดอกเตอร์วิชัยปิยวรรณวงศ์ได้รับตำแหน่งรองประธานคณะที่ปรึกษาคนที่หนึ่ง สำนักงานผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและทางท่านประธานคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย ยังได้ร่วมมอบดอกไม้แสดงความยินดีกับทั้งสามท่านอีกด้วยค่ะ
ในนามมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ก็ขอแสดงความยินดีกับ ทั้งสามท่านนะคะที่ได้รับตำแหน่งอันทรงเกียรตินะคะก็คือเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีตั้งแต่กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงวัฒนธรรม และก็เป็นที่ปรึกษา อันดับหนึ่งแสดงให้เห็นว่าท่านมีศักยภาพนะคะมีความรู้ความสามารถในการที่จะ ช่วยเหลือกระทรวงต่างๆก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามท่าน ท่าน วิชัยปิยวรรณวงศ์นะในตำแหน่งรองประธานคนที่หนึ่งที่ปรึกษา รัฐมนตรีประจำสำนัก นายกรัฐมนตรี ท่านดร.สรีเกียรติที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านมัลลิกาแสนภักดีที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะซึ่งทั้งสามท่านก็เป็นคณะกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิของ คณะส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพ ความรู้ความสามารถนะฮะที่ไปช่วยงานในประเทศชาติได้นะฮะแล้วก็พร้อมกับช่วยงานของราชภัฏธนบุรีด้วยก็เป็นความภาคภูมิใจ ก็ขอแสดงความยินดีครั้งหนึ่งนะครับ
Hotline Thailand.